มาดูวิธีการ Upgrade Firmware นะครับ เป็นการ Upgrade Firmware ของเครื่องเล่น Dune นะครับ Media Player Dune นะครับ ยี่ห้อ Dune รุ่น Dune HD Base สาม ดี นะครับตัวนี้ นี่ครับกำลังอัปเกรด เฟิร์มแวร์อยู่นะครับ เราต้องต่ออินเทอร์เน็ต Wi-Fi ให้มันนะครับ ผมก็ปล่อย Wi-Fi จากโทรศัพท์มือถือเขานะครับจากโทรศัพท์มือถือผมนี่แหละครับ ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi จากโทรศัพท์มือถือให้เราให้ของเครื่อง Dune เครื่องนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะครับ ถ้าไม่มีเน็ตก็อัปเกรดไม่ได้นะครับ ต้องต่อเน็ตนะครับ แต่จะเป็นการต่อสายแลนหรือว่า Wi-Fi ก็ได้นะครับ ตอนนี้มีทั้ง สายแลนให้เสียบนะครับ สายอินเทอร์เน็ตสายแลนให้เสียบ แล้วก็มี Wi-Fi ในตัวด้วยนะครับ ตัวนี้ นะครับนี่รอสักครู่นะครับ ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมกำลัง อัปเกรดเฟิร์มแวร์มันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า หลังจากที่มันดาวน์โหลดมาเรียบร้อยมันจะให้ติดตั้ง install แบบเหมือนกับ Android หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปืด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 ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ตอนนี้กำลัง updating flash memory อยู่นะครับ เขาก็จะมีคำเตือนนะครับว่า attention นะครับ do not switch off player or disconnect any storage นะครับ เขาบอกว่าไม่ให้ปิดเครื่องในระหว่างที่กำลังอัปเกรดอยู่หรือถอดสายต่างๆออกนะครับ นี่ครับ นี่คือเครื่องเล่น Media Player นะครับ ยี่ห้อ Dune นะครับ Dune HD Base สาม ดี นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี อยู่ทางด้านหน้า แล้วก็เสียบอ่า Memory Card ได้ด้วยนะครับ อ่า นี่ครับ มันเสร็จแล้วมันก็จะให้ ทำการ restart นะครับ เราก็ใช้รีโมทนะครับ กดโอเคได้เลยนะครับ restart ได้เลยนะครับปึ๊บ แบบนี้นะครับ อ่า ก็มาดูกันนะครับ หลังจากที่ restart แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ Dune HD นะครับ Dune HD Player นะครับ หรือว่า Media Player นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง restart อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผม Upgrade Firmware ให้มันแล้วนะครับ ให้มันเป็น เฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า พอเราอัปเกรดเฟิร์มแวร์แล้วจะเป็นอย่างไร อ่ะมันก็จะ ทำการ loading ของมันขึ้นมาอยู่นะครับ หลังจากที่เราอัปเกรดเฟิร์มแวร์แล้วนะครับ อ่านี่ครับมันขึ้นมา มันบอกว่า would you like to install community application เราก็ yes ไปเลยนะครับ เพราะว่าเราทำการ Upgrade Firmware มาแล้ว มันมี yes กับ no เห็นไหมครับ เราก็กด yes ให้มันได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้น config นี่ครับ config extension นะครับ check the internet connection นะครับ มันบอกแล้วก็โอเคนะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ เขาบอกให้เช็ค internet connection เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะจะดู internet connection นะครับ อ่านะครับ มันก็จะมีให้อัปเดต all นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อัปเดต all ไปเลยนะครับ มันเตือนว่าอัปเดต all แล้วก็ remind me later แล้วก็อัปเดต all ไปเลยนะครับ ก็ all ก็คือทั้งหมดนั่นแหละครับ ก็คืออัปเดต อัปเดตพวกแอปพลิเคชัน อัปเดตพวกฟังก์ชันต่างๆ ของเครื่องเล่น Dune Dune HD Base สาม ดี ตัวนี้นะครับ เครื่องเล่น Media Player ยี่ห้อ Dune ตัวนี้นะครับ อ่า นี่ครับ มันก็ขึ้นมาแล้ว ผมเข้าใจว่าน่าจะเสร็จแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันกลับเข้ามาหน้าหลักตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าหลักนะครับของ Dune ตัวนี้กันนะครับ ว่าหน้าหลักนั้นมันมันเป็นยังไงบ้างนะครับ หน้าหลักของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ Dune Store มีทีวี มีวิดีโอนะครับ มี Music and Radio มีวิทยุในตัวด้วย มีโซเชียล มี social network ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อนอ๋อ social network ก็จะมี Facebook กับ Twitter นะครับ แล้วก็สามารถติดตั้งอย่างอื่นได้ อันนี้มีเกมด้วยนะครับ มีแอปพลิเคชันไหนดูสิ มีเว็บเบราว์เซอร์ แล้วก็มี media อ่า mobile media นะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นเชื่อมต่อมือถือได้นะครับ มี music ไหนลองผมลองดูคำว่า movie ดูครับ movie นะครับอ่า play เดี๋ยวผมจะลองลอง play Premium Function Dune Plus นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะมีหรือเปล่า ผมลองกดเข้าไปดูนะครับ มันขึ้นคำว่า Premium Function Dune to pay please open อ่า เอช ที ที พี แล้วก็ pay ดูเนาะแสดงว่าเราไม่ มันต้องจ่ายเงินดูนะครับ ตัวนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ดูได้ดูตามปกติของเราก็แล้วกันนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับผมจะมาดู มาดูภาพยนตร์ในตัวของมันเองก็แล้วกันนะครับ นี่ครับวิดีโอนะครับ อ่า ก็ add เข้าไปวิดีโอมันก็จะขึ้นคำว่า please please wait นะครับ อัปเดตแอปพลิเคชัน อ่า อัปเดตก่อนนะครับ install ก็อัปเดตแอปพลิเคชันให้มันนะครับ นี่ครับ อ่า เรียบร้อย connecting นี่ครับ ก็จะมีอะไรครับเนี่ยมี YouTube ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ YouTube เดี๋ยวผมจะลองเข้า YouTube ดูนะครับ อ๋อ มันยังไม่ได้ install YouTube เลย เดี๋ยวผม install ก่อนนะครับ แอปพลิเคชันนี้เครื่องนี้มาแบบ factory reset มาจากโรงงานเลยนะครับ ก็คือยังไม่มีอะไร อ่ะ นี่ครับ launch นะครับ เดี๋ยว launch ผมจะ launch ก็คือทำการ อ่า เข้า YouTube นะครับ นี่ครับ YouTube โอ้ YouTube นะครับ Category YouTube Favorites นะครับ นี่เข้า YouTube เลย เดี๋ยวผมลองดูนะครับ Popular มันคืออะไรมั่ง No more No more fun นะครับ เดี๋ยวผมออกมาก่อนนะครับ Popular อันนี้เว็บ Search อ่า YouTube Search New อ่าผมลองลองกดอะไรดูก่อนสักนิดหนึ่งนะครับอ่าเอาเข้าไปคำว่าคำว่าอะไรดีอ่าพิมพ์ไปมั่วๆก็แล้วกันนะครับว่ามันจะเจอไหมนะครับ มีแป้นพิมพ์มาด้วยนะครับอ่ามีแป้นพิมพ์มาด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับผมจะเข้าไปดูเดี๋ยวนะครับอ่าเดี๋ยวลบก่อนนะครับ enter ไหนละลบตรงไหนอ่าทางนี้นะครับลบเดี๋ยวผมลบออกก่อนนะครับ miss you แล้วก็ต้องต้องเว้นว่างนะครับ ต้องเว้นวรรคเดี๋ยวผมจะพิมพ์คำว่า miss you อ่าเว้นวรรคแล้วก็ขึ้นไปที่ตัว y แล้วก็ o แล้วก็ u อ่าเดี๋ยวผมจะทีนี้ผมจะ enter ลงไปเลย ลองลองค้นดูสิ ทดสอบค้นปุ๊บ search video ปุ๊บ no more อ่าแสดงว่ามันอาจจะยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ อาจจะยังไม่ได้ติดตั้งนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูสิวิดีโอ YouTube มันก็มี YouTube เข้ามานะครับ YouTube no more อ่าไม่เป็นไรนะครับ อาจจะยังไม่ได้ต่อเน็ตให้มันหรือยังไงไม่ทราบนะครับ ก็จะมาดู Dune Store ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ Dune Store มาดูกันนะครับว่า Dune Store เขามีอะไรบ้าง ก็ connecting อยู่น่าจะมีเน็ตอยู่นะครับ เพราะว่าดาวน์โหลดได้อยู่เมื่อสักครู่นี้แต่ใน YouTube ไม่เห็นนะครับ เมื่อสักครู่นี้นี่ครับมาแอปพลิเคชันมาเกมมาอ่ามาดูแอปพลิเคชัน Mobile Data มี Google Map ด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ มี Google Map ด้วยนะครับ โอ้ ดีครับ นี่อะไรนี่ Mobile Data Launch Mobile Data ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเอาออกนะครับ พาเล่นนะโอ้ Music Video มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ โอ้ คุ้มค่ามากครับ Dune ตัวนี้มีทุกอย่างเลย ซอสอ่า ซอส movie อ่าผมดู movie หน่อย สาม ดี Full Movie นี่นะครับ นี่ Movie Movie ในตัวเครื่องนะครับ อ่า American Sniper อ่าผมดูสิ Play อ่า Play เลยนะครับ ผม Play เลยปุ๊บ อ่า มาแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ ดูครับ ภาพแจ่มเลยครับ อือหือ ดูครับ ภาพสวยมากครับคุณผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเสียงขึ้นดู นี่ครับ สวยจริงๆครับภาพ เล่นภาพได้สวยมากครับคุณผู้ชมดูครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ นี่คือเครื่องเล่น Dune นะครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ